เป็นไงบ้างคะแจ็ค
โอ้พี่วิวพวงมาลัยไฟฟ้าคือเบามากเนี่ย ตอนนี้แจ็คหมุนใช่ไหมพี่น่ะ โอ้
อ๋อ
ไปแบบ
โห
เบาอ่ะพี่เบาเบามาก
เหรอ
เหมาะคุณผู้หญิงบอกเลยว่า คุณผู้หญิงเนี่ยคือที่ส่วนใหญ่ใช้รถเก๋งใช่ไหมครับ อันเนี้ยพอได้ใช้คันเนี้ย
ค่ะ ชอบแน่นอน
ชอบแน่นอนเบามากๆ แล้วคุณผู้ชายที่เคยใช้อยู่
อืม
อันเนี้ยตัวใหม่เนี่ยมันช่วยในเรื่องของระบบไฟฟ้าพวงมาลัยทำให้เบาขึ้นก็ขับง่ายขึ้นนะครับผม
อ่าฮะ
ได้หมดเลย แต่น่าใช้มากคุณผู้หญิงน่าจะชอบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวใหม่นี้ครับพวงมาลัยไฟฟ้า
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ในรุ่น
ใช่แล้ว
RS มีกล้อง 360 องศาเรียบร้อย
ใช่เลย
ใต้ท้องดูได้หมดเลยว่าเรามีอะไร แอบซ่อนอยู่หรือเปล่า นะคะ เห็นหมดเลยค่ะ เห็นทุกซอกทุกมุม ไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ Isuzu จัดเต็มแล้วค่ะ แจ็คชอบเลย
ชอบเลยเบามากพี่บิว
ไปถอยเลยปะ
ต้องจัดแล้วล่ะ
ต้องจัดแล้วแหละเนาะ ไปจองกัน
ไปจองกัน
มาจองนะคะ
ได้เลย
ลูกค้าที่ดูไว้ตัดสินใจเลยค่ะ
ใช่ละติด
จองก่อนได้ก่อนได้รับรถก่อนนะคะ
อยากได้โปรเด็ดโปรดีเซลแจ็คกับเซลวิวนะครับ
จัดให้จ้า